ที่หลายคนคอมเมนต์ก่อนนะว่าประเภทว่าประธานสโมสรเจ้าของทีมทำไมต้องลงไปนั่งข้างสนามหรือทำไมต้องแบบอะไรเงี้ยก็เป็นวิถีของแต่ละทีมกันไป
คนมันคิดว่านั่งใกล้สั่งได้ไอ้บอลนอกอ่ะมันอยู่ข้างบนเพื่อ
มันก็สั่งได้
มันสั่งตั้งแต่ซ้อมแล้ว
ใช่
มันสั่งตั้งแต่มันทุกอย่างมันทำได้หมดแหละ
ใช่ เพียงแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันง่ายไง
คือบอลไทยเนี่ยนี่พูดตามตรงคือส่วนใหญ่อ่ะ ผู้บริหารสโมสรจะซื้อตัวนักเตะเองนะครับมันก็เลยเป็นคนละครึ่งทางซึ่งถามว่าเฮ้ยโค้ชเขารับรู้ไหมก็เป็นกระบวนการที่เขาคุยกัน
เข้าใจเข้าใจ เขาก็ยอมรับกันได้อยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่รับงานหรอก
มันบอลไทยมันเป็นแบบนี้
คือเรื่องนี้มันมองในมุมของธุรกิจนะเนาะเหมือนธุรกิจของเขาอ่ะ เขาแค่จ้างคุณมาทำอ่ะแต่ว่าทำในเวของเขานะในแนวทางของเขาเจ๊ครับถามพี่เจให้หน่อยครับว่าพี่การไปไหนทำไมเหลือแค่พี่เป้คนเดียว
ใช่ พี่การไม่อยู่แล้วครับ ใช่ไม่อยู่สักพักแล้ว
ออกไปแล้วนะ
ก็คิดว่าจะอยู่ในคือยังอยู่ในกระบวนการของ part ของบริษัทนะผมคิดว่าแต่ว่าถ้าใน part ของเมืองทองอาจจะหายไปแล้ว
โอเคอ่ะตามนั้น
การไม่อยู่แล้วเหรอ
แต่ใช่แต่ยังแบบอยู่นอกห่างๆแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน
โอเค
part ของทีมตรงนี้
มีประธานเทโลครับไม่ยุ่งเรื่องของโค้ชคอยสนับสนุนอย่างเดียว ประธานเทโล
อ่ะถ้ายุคนี้นะ
อืม
ยุคนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น
โอเคแต่มันแล้วแต่ทีมนะเหมือนที่พี่เจบอกอ่ะมันแล้วแต่ทีมไง
อ่า ครับ
อ่ะ BG ไงทนไม่ได้ออกเฉย
อืม
ประธานสโมสรไทยอีกนิดไปแย่งงานเด็กเก็บบอลอุ้ยก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเขาก็จ้างเด็กเก็บบอลมาให้เก็บแหละ มองอีกมุมนะครับการอยู่ข้างสนามมันก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับนักเตะ
ดีจริงๆอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ประธานสโมสรนะก็ คือมันไม่เป็นกำลังใจก็คือกูดูมึงอยู่อ่ะเอาง่ายๆอ่ะเงินเดือนที่มึงขอขึ้นเบี้ยเลี้ยงที่มึงขอเพิ่มเดี๋ยวกูจะให้เลยถ้ามึงทำได้อะไรก็
อืมอืมอืม
อืม
ว่านไปนะ
ครับ
<laughs> ท่าเรือทำไมพี่องอาจต้องรับโทรศัพท์ทุกครั้งเลยครับเวลาที่แกเห็นกล้องจับไป แกเขินเลยมั้งแกกลัวแบบกล้องจับมาแล้วทำอะไรไม่รู้เอ้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับก่อน
ไม่แต่ช่วงนั้นจริงๆน่ะ คือพี่เปียกก็ต้องบอกนะใช่ไหม
มิสเตอร์โอเค
เพราะว่าไหนสมมติว่าบัตรเครดิตจ่ายไหมใช่ไหมก็ไปเคลียร์สิมันอย่าให้โทรใน
ไอเจ
เวลางาน
อ๋อแกเป็นแกเป็นบุคคลเขาเรียกว่าอะไร
ค่าโทรศัพท์ค้างรายเดือน อืม
ที่ปรึกษาพิเศษของกสิกรไทยเรื่องบัตรเครดิตเหรอ
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้เป็นไป
เรื่องอะไรวะ
ไม่ใช่
ได้
เฮ้ยยังไง
มันหมายถึงตัวทวงหนี้
อ๋อ
โอ้
ไม่แต่เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้ไงคือ
อย่าเพิ่งเล่นสิคนกดเอฟเฟกต์ไม่อยู่
ยังไม่มา
คือถ้างานยุ่งเนี่ยงานยุ่งก็คือก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างก็ไปคุยเรียบร้อยใช่ไหมเออ
ต้องมา
นี่บอกว่าฟุตบอลต้องใช้เวลาในการทำทีมดูอาร์เซนอลสิครับ
ครับ
อืม
สุดยอด
งานยุ่งนะแต่นั่งข้างโค้ชทุกแมตช์ <laughs> โอ้ไปแซวพี่เปียกนะอันนี้บอกว่าแบงค์อาร์มยิงได้วิ่งหาลุงเนตลอดไปหาโบนัสก็ไม่แน่นะก็เพราะว่าเขามีอัดฉีดทุกเกมนี่ถูกไหม
ครับ เขาก็มีคอนเทนต์ของเขานี่ที่เขาเคยเปิดเผยลงในสโมสรว่าเขาก็มีคุยกันว่าแบบนี้
เขามีคอนเทนต์ของเขา ใช่ หลังเกมที่เขา ถูก
ถ้า จริงๆอาจจะเป็นการขออนุญาตเป็นการก็เชิงแบบต่อรองเขาหน่อยแต่ว่ามันก็ challenge กันน่ะของนักเตะกับคุณเนวินนะครับ
ใช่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 โอเคโอเค
คือบอลไทยเนี่ยนี่พูดตามตรงคือส่วนใหญ่อ่ะ ผู้บริหารสโมสรจะซื้อตัวนักเตะเองนะครับมันก็เลยเป็นคนละครึ่งทางซึ่งถามว่าเฮ้ยโค้ชเขารับรู้ไหมก็เป็นกระบวนการที่เขาคุยกัน
เข้าใจเข้าใจ อืม เขาก็ยอมรับกันได้อยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่รับงานหรอก
มันบอลไทยมันเป็นแบบนี้คือมันไม่ใช่คำว่าไม่มืออาชีพนะบางทีคนชอบไปด่าผู้บริหารทีมแต่คราวนี้ที่ผ่านมาบางทีมมันเคยซื้อแล้วเนี่ยให้อำนาจโค้ชเต็มที่ถึงเวลาโค้ชออกโค้ชมันเอานักเตะที่ตัวเองอยากใช้มาไงแล้วก็ทิ้งไว้สโมสรนักเตะมีสัญญาไงแต่โค้ชเนี่ยมันมีการยกเลิกตลอดเวลาโค้ชไปแต่นักเตะอยู่กว่าสโมสรบอร์ดบริหารเขาจะเคลียร์นักเตะออกได้
ใช่ อืม มันเงินเขาไงอืม ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อืมอืมอืม ยาก
เพื่อสร้างทีมใหม่มันไม่ง่ายถูกไหมแล้วโค้ชใหม่มาเขาใช้ไหมล่ะเขาไม่ใช้แล้วก็บอกว่าผมไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ประธานไปเคลียร์ออกประธานเคลียร์เสร็จไอ้นั่นเอาโค้ชเด็กใหม่เข้ามา
ยากยาก เออ อ่า เออ
ไอ้นั่นผลงานไม่ดีอะไรโค้ชออก
อืมก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เคลียร์ไว้ไอ้ก้อนแรกของโค้ชคนเก่าให้หมดเลยอีกก้อน 2ไอ้นี่ดึงไป4ตัว
<laughs> เออ
อีกคนใหม่มาผมไม่ใช้ ถมไอ้นั่นทิ้งไปเอานี่เข้าอีกก็เป็นอย่างนี้ไงมันเลยเป็นที่มาของกระบวนการนี้แต่ว่าถามว่าควรทำไหม
เออ อ่า
มันก็ไม่ได้มีโจทย์อะไรที่บอกว่าทำแบบนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
มันก็
ทำแบบนั้นแล้วมันจะดี
คือเรื่องนี้มันมองในมุมของธุรกิจอะเนาะเหมือนธุรกิจของเขาอะ เขาแค่จ้างคุณมาทำอะแต่ว่าทำในเวของเขานะในแนวทางของเขาแล้วของพี่ธงที่พี่ธงเคยรับงานมานี่คุยกันก่อนไหม
ใช่ มีไหมพูดกันตามตรงมีคุยกับบอร์ดว่าเฮ้ยบอร์ดขอ
เออเอาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
นักเตะขอตกลงเองนะอะไรเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวผมซื้อเองนะ ผมขอซื้อได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมของงบพี่
ใช่ใช่ใช่เกือบทั้งหมดเป็นแบบนั้น
อ๋อนี่ในเวพี่ธงใช่ไหม
เนี่ย
เกือบ 100% ดีกว่า
เกือบทั้งหมดที่พี่ธงเจอดีกว่า
อ๋อ โอเคโอเค
ซึ่งพี่ธงรับได้ไหมก็คุยแต่หน้างานไง
เอาง่ายๆเลยนะเท่าที่จำได้ ไม่แค่คนเดียว แค่คนเดียวซึ่งก็ไม่ได้ขัดนะแต่ไม่ได้เลือกเอง
ก็คือ คนเดียวนี่คือบอร์ดซื้อมาให้
อ่าไม่ได้ขัดก็โอเค
อ๋อ ก็ได้ก็ซื้อมาก็
แดกโนเจียก้านี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่
อ๋อตอนนั้นพี่คุมขอนแก่นเหรอโอเค
ขอนแก่นแต่ไม่ได้ขัดนะ
อ่าอ่า
เข้าใจครับ
ก็เป็นแบบว่าโอเคครับ
อืม
โอเคครับ
อ่า
เขาเสนอมาโอเคไหมบอกโอเคครับได้แต่ส่วนมากจะเป็นคนที่
เราเลือกเอง
ต้องการ ได้
อ่า
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยโค้ชธงสบายใจแบบนี้ก็จะพยายามอยู่กับสโมสรที่เข้าใจความเป็นโค้ชธงและ
ถูกต้อง สบายใจแบบเดียวกัน
ครับ
คุยกันแล้วมันเคลียร์
อืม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 
ครับ
ก็เลยอยู่กันได้กับนครปฐมก็อยู่แหละโอเคไหม
เออ
อยู่มา 5
อ่า
ชัดเจน
ปีแล้ว
เออซื้อบ้านที่นครปฐมแล้วอะ
ใช่
ครับ
เออแล้วบ้านที่ขอนแก่นที่เมียหนึ่งอยู่ก็ไม่เป็นไรปล่อยเช่าไปฮะ
ขายไปแล้ว
อ๋อโอเค
ขายเพราะเมียเลย
คนบ้าเลยขายบ้านพร้อมเมีย
อารมณ์อะไรวะอารมณ์ถึงทางตันอ่ะ
มันไม่ม
อ๋อเออ
ี
อารมณ์ถึงทางตัน
ก็แก้ว่าไม่มีไป
อารมณ์โมโห
เออไปขายบ้านพร้อมเมียซะแล้วเอออ่ะก็ตามนี้นะซึ่ง
ครับ
แนวทางธุรกิจเจ๊ดำยืนยันตรงนี้เห็นด้วยกับที่พี่เจบอก คืออย่าหาว่าเป็นมืออาชีพเลยเพราะเราเป็นแบบนี้ วิถีเราเป็นแบบนี้
คืองี้อย่าไปโลกสวยกันอ่ะ
เออ
บริษัทที่คุณทำงานเนี่ยมันยังไม่ถูกใจคุณเลยแต่คุณต้องอยู่กับมันใช่ไหมเช่นเดียวกัน
เออ ใช่ใช่
อยู่กับมันยังไงเพื่อให้มัน มีความสุขกับทั้งสองฝ่าย
เออ
แบบไม่ถึงขนาดเสียตัวตนมากนักอะไรเงี้ย
แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนคอมเมนต์ก่อนนะว่าประเภทว่าประธานสโมสรเจ้าของทีมทำไมต้องลงไปนั่งข้างสนามหรือทำไมต้องแบบอะไรเงี้ยมันก็เป็นวิถีของเขานะก็เป็นวิถีของแต่ละทีมกันไป
คนยังคิดว่านั่งใกล้สั่งได้
อืม
ไอ้บอลนอกอ่ะมันอยู่ข้างบนเพื่อ
มันก็สั่งได้
มันสั่งตั้งแต่ซ้อมแล้วมันสั่งตั้งแต่มันทุกอย่างมันทำได้หมดแหละ
ใช่ ใช่ เพียงแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันง่ายไงมันง่ายมันสนามมันก็ลงเดินจาก ที่นั่ง VP ลงมาก็ถึงกันแล้วอะไรอย่างงี้
บางทีเราอย่าไปโลกสวยกันแต่ถามว่ากระบวนการไหนเป็นมืออาชีพมันอยู่ที่คุณจะมองนะครับเพราะฟุตบอลไทยทีมที่ประสบความสำเร็จในรอบ10
ตามนี้นะ เออเออ อืมอืมอืม
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ข้าง
ทั้งนั้นครับ
ไม่ได้
ใช่
คุณไปดูดิคุณไปดูครับ
ไม่ได้บอกว่า บางทีขี่คอด้วย
คุณไปดูครับ
ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร
อ๋อเหรอ
ฉะนั้นอย่าไปโลกสวยกันใช่แต่ความจริงมันจะเกิดขึ้นตอนไหนไหม
ไม่ได้ชัตเตอร์
เออ
ตอนที่สโมสรเหล่านี้ไปเจอของจริงในระดับเอเชีย
ถูกต้องถูกต้อง
เมื่อก้าวข้ามไม่ได้คุณต้องกลับมาชั่งน้ำหนักแล้วว่าในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของสโมสรคุณจะทำโดยที่อดทนเพื่อให้แนวทางในการทำงานมันออกเป็นมืออาชีพป่ะถ้าคุณทนไม่ได้มันก็วนลูปอยู่อย่างนี้แหละครับ
จะเอายังไง อืม อ่า ใช่
ครับ
แค่นั้นเอง
โอเค อันนี้บอกว่า ต่างประเทศเนี่ยนั่งห้องด้านบนคนไทยไม่สะใจต้องนั่งด้านล่างก็อย่างที่บอกอย่างที่เจพูดอ่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะเวลาที่มันจะสั่งหรือแทรกแซงเนี่ยมันมีเยอะกว่านั้นครับมันไม่ใช่แค่ในสนามหรอกโอ้ยเยอะแยะไป
มันทำได้หมดแหละ มันทำได้หมดมันทำได้หมด